สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันในช่วงบ่ายอีกครั้งนะคะ กับ Kru Fern ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเราก็จะยังคงอยู่ในสาระที่1นะคะ ซึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะคะ ศาสนาที่คนส่วนใหญ่นับถือกันนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะใน คาบที่แล้ว Kru Fern ให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในหัวข้อโอวาท3ไป เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยว Kru Fern จะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ โอวาท3ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทบทวนความรู้จากคาบก่อนหน้านี้กันเลยค่ะ โอวาท3หลักคำสอนที่สำคัญของชาวพุทธ เราจะเรียกว่าโอวาท3หรือโอวาทปาติโมกข์ คำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา จะมีอยู่3ประการ คือ 1. ไม่ทำความชั่ว 2. การทำความดี และ 3. การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งในแต่ละหัวข้อก็จะมี ในส่วนของสาระสำคัญนะคะต่างๆ อย่างเช่น Kru Fern จะยกตัวอย่างไปทีละ1หัวข้อนะคะเด็กๆ โอวาท3ประการแรกก็คือไม่ทำความชั่ว การทำความชั่วจะหมายถึงการกระทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง ไม่ควร สิ่งเลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งก็จะมีหลักธรรมที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่ว ก็จะได้แก่เบญจศีล หรือที่เราเรียกกันว่าศีลห้านั่นเองค่ะ เบญจศีลก็คือข้องดเว้น หรือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน5ก็คือ 1. ไม่รังแกสัตว์และไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดโกหกหลอกลวง และ 5 ข้อสุดท้าย ไม่ดื่มสุราและสารเสพติดนะคะเด็กๆ ต่อไป ในหัวข้อที่2 เด็กๆสามารถดูตามหนังสือพระพุทธศาสนาที่เด็กๆมีไปตาม คลิป ที่ Kru Fern กำลังอธิบายอยู่ได้เลยนะคะ ในหัวข้อที่2 การทำความดี การทำความดีจะเป็นหลักปฏิบัติของชาวพุทธนะคะที่เราควรปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดี เช่น เบญจธรรม หิริโอตัปปะ สังคหวัตถุสี่ ฆราวาสธรรมสี่ ความกตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์และโรงเรียน และมงคล 38 ทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเบญจธรรมคืออะไร เบญจธรรมก็คือ ข้อธรรมที่ควรปฏิบัติ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ประการ ก็คือ ประการที่ 1 มีความเมตตากรุณา ประการที่ 2 ประกอบอาชีพสุจริต ประการที่ 3 การยินดีในคู่ครองของตนเอง ประการที่ 4 การพูดแต่ความจริง และประการที่ 5 มีสติไม่ประมาทนะคะ ต่อไปเมื่อเด็กๆทราบแล้วว่าเบญจธรรมคืออะไร หัวข้อถัดไปเด็กๆมาดู หิริโอตัปปะ หิริโอตัปปะ จะเป็นธรรมะที่คุ้มครองโลก หมายถึงจะช่วยให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน2ประการ ได้แก่ ประการที่ 1 หิริ หิริคือความละอายต่อความชั่ว ต่อสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจ อย่างเช่น เด็กหญิงนงนภัสอยากได้ตุ๊กตาของเพื่อน แต่ไม่กล้าขโมย เพราะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำ ประการที่ 2 โอตตัปปะ ก็คือความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดี และผลจากการทำสิ่งที่ไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนชักชวนให้เด็กชายวีรภาพลองสูบบุหรี่ แต่เด็กชายวีรภาพไม่ทำตามคำชักชวนของเพื่อน เพราะว่ากลัวคุณครูจับได้และกลัวจะถูกลงโทษนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักละอายต่อการทำความชั่ว และเกรงกลัวต่อการทำบาป ก็จะไม่มีใครทำความชั่ว ก็จะส่งผลให้สังคมมีความสงบสุขมากขึ้น ต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะ สังคหวัตถุสี่ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ถ้าไม่เคยได้ยิน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ สังคหวัตถุ 4 ก็คือหลักฐานที่ช่วยให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นการเกื้อกูลกัน ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ประการ ได้แก่ ประการที่ 1 ทาน ทานคือการแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่น ให้ในสิ่งที่ควรจะให้ หรือวัตถุสิ่งของที่เป็นประโยชน์ ประการที่ 2 ปิยวาจา ปิยวาจา คือการพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ พูดในสิ่งที่ควรจะพูด พูดในสิ่งที่มีประโยชน์ ประการที่ 3 อัตถจริยา ก็คือการกระทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและแก่ตนเอง ต่อไปประการสุดท้าย ประการที่ 4 นะคะ สมานัตตตา ก็คือการประพฤติตนให้เสมอต้นเสมอปลาย วางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของฆราวาสธรรม 4 อันนี้ Kru Fern ก็ใจว่าเด็กๆเคยได้ยินผ่านมาบ้างแล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเด็กๆก็มาเรียนรู้พร้อมกัน แล้วก็ตั้งใจฟัง ตั้งใจทำความเข้าใจนะคะ เพราะเดี๋ยว Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยค่ะ ฆราวาสธรรม 4 คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ครองเรือน เพื่อทำให้ผู้ครองเรือนอยู่ร่วมกันในครอบครัวได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งฆราวาสธรรม 4 ก็จะประกอบไปด้วย 4 ประการเหมือนเดิมนะคะ ได้แก่ 1 ประการแรกก็คือสัจจะ สัจจะคือความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน ไม่โกหก ไม่หลอกลวง 2. ทมะ ทมะ คือการรู้จักบังคับ ควบคุมอารมณ์ ข่มใจ ระงับความรู้สึกต่อเหตุการณ์ที่บกพร่องของกันและกันได้ ประการที่ 3 ขันติ ขันติคือความอดทนอดกลั้นต่อความลำบากต่างๆ ประการสุดท้ายประการที่ 4 จาคะ คือความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน ตลอดจนถึงความมีน้ำใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่า ฆราวาสธรรม4ประการ จะมีจุดมุ่งหมายนะคะให้นำไปใช้ในครอบครัว โดยยึดถือว่าเป็นคุณธรรมพื้นฐานของจิตใจในการที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีงามกับคนทั้งหลายในครอบครัวและสังคม ซึ่งการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนั้นอาจจะเกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ ดังนั้น การรู้จักบังคับและควบคุมอารมณ์ของตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะเด็กๆ ที่จะช่วยลดปัญหาความขัดแย้ง ลดปัญหาความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หัวข้อถัดมา ความกตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์และโรงเรียน กตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์และโรงเรียน ความกตัญญูจัดเป็นมงคลต่อตัวผู้ปฏิบัติอย่างหนึ่ง นักเรียนได้ความรู้จากครูบาอาจารย์ในฐานะเป็นผู้สอน โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้แก่นักเรียน ดังนั้นนักเรียนจึงควรตอบแทนครูบาอาจารย์ด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ และกตัญญูต่อโรงเรียน โดยการปฏิบัติตามกฎระเบียบ และช่วยดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะคะ ต่อไป ประการที่2ในหัวข้อสุดท้ายนะคะของโอวาท3ก็คือมงคล38 มงคล38 คือมงคลชีวิต หมายถึง ทางที่ให้บรรลุถึงความเจริญ จะมีอยู่ 38 ประการ ซึ่งจะทำให้ผู้ปฏิบัตินะคะ พบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต แต่ในระดับชั้นนี้นะคะ ในระดับชั้นป.2 นะคะ Kru Fern ก็จะให้เด็กๆนะคะ ศึกษา 2 หัวข้อนะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือความกตัญญูกตเวทีนะคะ ซึ่งความกตัญญูกตเวทีก็จะหมายถึงการรู้บุญคุณของผู้อื่นนะคะ ที่มีต่อเรา และรู้จักตอบแทน ผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ความกตัญญูในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นมงคลชีวิต คือการนำความสุขความเจริญมาให้แก่ผู้ปฏิบัตินั่นเองค่ะ ทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น ความกตัญญูจึงหมายถึงการรู้คุณคนนะคะ ที่ทำให้แก่เรา การตอบแทน สิ่งที่ให้คุณประโยชน์ต่อเรา Kru Fern จะยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่นะคะ พ่อแม่มีบุญคุณต่อเรานะคะ ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามาจนเราเติบโต เพราะฉะนั้น เด็กๆจึงควรกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเด็กๆจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรบ้าง ก็ได้แก่การเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยามเมื่อท่านแก่ชรานะคะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าในสังคมไทยเรานะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ ดูมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะอยู่โดยลำพังนะคะ เมื่อท่านแก่ชราเด็กๆก็จะเห็นนะคะ ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่แก่ชรา คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีร่างกายที่ไม่ค่อยจะแข็งแรง ถ้าเกิดมีโรคประจำตัวด้วย ก็จะทำให้ท่านนะคะ มีอาการที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น ท่านจำเป็นที่จะต้องให้ลูกๆนะคะ อยากให้ลูกอยู่ใกล้ๆ ดูแลท่านเมื่อยามที่ท่านแก่ชรานะคะ เหมือนกับตอนที่ท่านดูแลเรามาตั้งแต่เด็กจนเราเติบโต เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนเรียนหนังสือมีการงานทำที่ดีแล้ว เด็กๆควรกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ โดยการเชื่อฟังคำสั่งสอนและดูแลท่านเมื่อยามท่านแก่ชรานะคะ ต่อไปข้อที่2 ข้อที่2 การสงเคราะห์ญาติหมายถึงการให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลที่เป็นญาติในฐานะที่เป็นผู้ใกล้ชิดและเคยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา การสงเคราะห์จัดเป็นมงคลในการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่ง เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ เสียสละ แบ่งปัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ และประการสุดท้ายนะคะ ในหัวข้อโอวาท3นะคะ ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญนะคะ ประการที่3ก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จะทำได้โดยการไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ไม่คิดแค้นผู้อื่น ซึ่งการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เราสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะเด็กๆ 1เลย เด็กๆจะต้องฝึกตนเองไม่ให้โกรธง่าย ไม่ให้โมโหง่าย 2. ฝึกตนเองให้รู้จักให้อภัยต่อผู้อื่น 3. ฝึกบริหารจิตเจริญปัญญา โดยการทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่า โอวาท3หรือหลักคำสอนที่สำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญ มี3ประการนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ค่ะ ในส่วนของวันนี้ Kru Fern ก็จะให้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับโอวาท3นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ รู้ว่าโอวาท3ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย3ประการนะคะ ที่ Kru Fern อธิบายไปเมื่อตะกี้ ก็คือ1เลย ไม่ทำความชั่ว 2 การทำความดีนะคะ และ3นะคะ ก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และเดี๋ยว Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ เดี๋ยว Kru Fern จะส่งในส่วนของแบบฝึกหัดไปให้ทางกลุ่มไลน์ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ผลงานของนักเรียนมาให้ Kru Fern ชื่นชม และตรวจสอบความถูกต้องทางกลุ่มไลน์นะคะ แล้วเดี๋ยว Kru Fern ก็จะอนุญาตให้เด็กๆพักได้เลย เมื่อเด็กๆทำงานของ Kru Fern เสร็จแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมาเรียนชดกันนะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราจะมาเรียนชดกัน โดยจะใช้เป็นตารางเรียนของวันพฤหัส เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันอาทิตย์เด็กๆจะเรียนชด 3 วิชา ก็คือ 1 วิชาภาษาไทย ท้องถิ่นศึกษา และวิชาประวัติศาสตร์นะคะ โอเคค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย